ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมวันเนอร์อีกแล้วเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาอ่ารีวิว Add-on กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผม หลังจากที่ผมมันก็ไม่ค่อยได้แบบได้เล่นเกม Minecraft สักเท่าไหร่ครับผม ก็ก็ได้เล่นแต่ จี ที เอ นะครับผม อ่า วันนี้ผมก็กลับมาเล่น Minecraft กันเลยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะรีวิว เออไม่ใช่ ผมจะทำภารกิจ จี ที เอ ต่อเลยนะครับผม พูดติดติดขัดขัดใครๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็อ่ะเราก็มาเริ่มอ่ารีวิว Add-on กันเลยนะครับผม ซึ่ง Add-on นี้มันก็จะมีไข่แค่ประมาณแบบ แค่ประมาณแบบสี่ห้าใบแค่นั้นแหละครับผม เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม ส่วนไอเนี้ยคือผมไม่รู้มันคืออะไรแต่มันวางไม่ได้นะ ส่วนมันให้มาแค่นี้แหละครับผม ส่วนนี่ก็คือไข่ที่ Add-on นี้ได้ให้มานะครับผม ส่วนไข่แรกก็คือไข่ ไข่เป็นนักนักล่ามังกรนี่แหละครับผม ส่วนอันที่สองก็จะเป็นมังกรนะครับผม ก็จะเป็นมังกรเลยนะครับผม ประมาณนี้แหละ เป็นมังกรตัวเล็กครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นมังกรยักษ์ยักษ์นะครับผม จะเป็นมังกรแบบตัวตัวใหญ่หน่อยนะครับผม เป็นมังกรยักษ์ครับผม ส่วนไข่ต่อไปก็จะเป็นเอ่อ ก็จะเป็นนักล่ามังกรเช่นเคยนะครับผม ส่วนอีกต่อไปก็นักล่ามังกร ส่วนนี้ก็จะเป็นอ่าราชานะครับผม ส่วนต่อไปก็จะเป็นนักล่ามังกรนะครับผม จะเป็นเอ่อจะเป็นพวกที่แบบจะเป็นพวกนักล่ามังกรเช่นเดียวกัน แต่ว่าความปื้มมันจะเป็นประมาณนี้แหละ ส่วนอันนี้ก็อันเดียวกันครับผม นี่ มันก็จะทำมันก็จะขึ้นแบบแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม ก็โอเคหลังจากที่ผมนั้นได้แนะนำโอเคไข่ทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมครับผม ส่วนเราก็จะมาดูการขี่มังกรกันเลยนะครับผม ไข่นี้อ๋อไข่หมูไข่หมูอันนี้ เออลืมไปว่ามันมีหูดที่นี่เออลืมไปว่ามีด้วย ก็ก็ลืมก็อาจจะมีลืมกันบ้างนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็ต้องขออภัยจริงๆครับผม ก็มีอาจลืมหน่อยนะครับผม ส่วนต่อไปก็เราก็จะมาทำการแบบขี่มังกรกันเลยนะครับผม ส่วนอย่างแรกที่เราแบบจะขี่มังกรนั้นก็ต้องเตรียมอ่าอานมาเลยนะครับผม ถ้าอยากใส่ชุดเกราะมังกรก็เตรียมไอ้นี่มาเลยนะครับผม ส่วนวิธีทำให้มังกรเชื่อมเราเราก็ต้องมีปลาสองตัวนี้ครับผม ปลาตัวแรกนั้นเอาไว้ให้มังกรตัวใหญ่ ส่วนตัวเล็กก็ให้มังกรให้ให้ปลาตัวนี้เลยนะครับผม ส่วนวิธีเอ่อที่จะทำให้ทำให้แบบมังกรขี่ได้ก็ต้องให้อาหารมันนะครับผม ตัวเล็กก็ต้องให้ตัวนี้นะครับผม ให้ปลาตัวนี้ครับผม ส่วนตัวนี้มันจะให้ไม่ได้ ให้ได้หรอ เนี่ยให้ได้แต่ว่ามันก็กินแค่นี้ อ๋อ งั้นเราจะไม่ดีกว่า ตัวนี้วิ่งมาแล้ว นี่ครับผม ส่วนเราก็ต้องให้อย่างนี้เลยครับผม เอาเดี๋ยว โอเคเราให้แล้วเราก็จะเราก็จะขี่มังกรได้นะครับผม ขี่ ขี่ได้ปุ๊บแต่ว่าเราบังคับไม่ได้นะแล้วก็ใส่อานให้มันเลยนะครับผม ใส่เสร็จแล้วก็แล้วก็ใส่ชุดก่อนอย่างเงี้ยให้มัน ใส่ขี่ปุ๊บแล้วก็จะขี่มังกรได้ทันที ก็ถามว่าทำไมถึงแบบมังกรนึงทำไมถึงไม่บิน อ่ะเดี๋ยว มันบินเองมันบินเองเมื่อกี้วิธีทำให้มันบินก็กดโดดค้างปุ๊บแล้วก็หันเพื่อมองขึ้นไปทางฟ้านะครับผมบนฟ้าเลยมันก็จะทำการบินเลยทันทีครับผม นี่คือการขี่มังกรแบบง่ายๆเลยนะครับผม มองไปบนท้องฟ้าแล้วก็แล้วก็มันก็จะบินขึ้นให้อย่างนี้เลยนะครับผม ส่วนถ้าถามว่าตัวใหญ่มันขี่ได้ไหมก็ขี่ได้ส่วนวิธีการลงจอดมังกรแบบนี้ผมผมขี่ผมลงจอดไม่เป็นนะเนี่ย ส่วนต่อไปก็ตัวใหญ่ก็อยู่ตรงนั้นแหละ ก็จะให้ไปเป็นปลาตัวนี้เลยนะครับผมส่วนปลาตัวนี้มันให้ไม่ได้ให้แต่ไอแต่ปลาตัวนี้นะครับผม ให้ไปปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ขี่ได้เลยนะครับผม ใส่เหมือนเดิมครับผมอานกับชุดเกราะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ตามจริงก็ใส่แค่อานอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแต่ผมใส่ชุดเกราะเพื่อความเท่ของมันนะครับผม จากนั้นก็ขี่ได้เลยนะครับผม ทำเหมือนเดิมครับผมมองไปบนท้องฟ้าแล้วก็มันก็จะทำการบินให้นะครับผมนี่ครับผม ประมาณนี้ ตึ๊บ นี่ ส่วนวิธีทำการให้มันนั่งก็ทำได้นะครับผมเพียงแค่เรากดย่อปุ๊บเราย่อแล้วก็กดอย่างนี้ครับผมนี่ นี่ เนี่ยมันก็จะนั่งแล้วครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับ Add-on ของมังกรนะครับผมเท่าที่มีนะครับผม ส่วนถ้าใครแบบอยากจะดาวน์โหลดก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผมสำหรับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอ บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับผม